สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้า วันนี้จอยก็จะแกงไอ้นี่เพื่อนๆ แกงหมูใส่สับปะรดพี่แอนดี้เขาชอบจ้ะเนาะ จอยก็เลยได้สับปะรดมาจากคอสโก้ จอยก็เลยเอามาแกง มันอร่อยนะเพื่อนๆนะ ถ้าแกงแบบคั่วกลิ้งใส่กระดูกหมูอย่างเงี้ย แล้วใส่สับปะรดแต่รสชาติมันจะเข้มข้น มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นี่ก็คือหนึ่งเมนูที่สามีจอยชอบเนาะ จอยก็ทำทีหนึ่งจอยก็ทำทีละเยอะๆจ้ะทุกคน เพราะว่าพริกแกงจอยมันไม่ค่อยมี ช่วงนี้จอยไอ้นี่เพื่อนๆ ขี้หลงขี้ลืมไปลีด อุตส่าห์ว่าจะไปหาเครื่องแกงให้มันครบ ไปถึงลีดก็ได้มาแต่แกงมัสมั่น พริกแกงเผ็ดก็ลืม หัวสมองหัวสมองนี่ลืมไปหมดแล้วจ้ะนะ ในจ้ะจอยก็แกงทีนึงจอยก็แกงทีละเยอะๆแต่ว่าพริกแกงยี่ห้อเนี้ยเขาไม่เผ็ดนะเพื่อนๆนะ พี่แอนดี้ก็สามารถกินได้ ถ้าจอยตำเองอ่ะมันจะเผ็ด อันนี้คือพริกแกงของแม่พลอยจ้ะ สำหรับพี่แอนดี้ พี่แอนดี้บอกว่ากำลังพอดี ไม่เผ็ดมาก แต่เมื่อก่อนจอยใช้ของอะไรก็นกวันหรืออะไรก่อนอะไรสักอย่างนี้แหละเพื่อนๆ อันนั้นนะคือเขาจะอู้เข้มข้นเผ็ดดีสำหรับเรานี่เราชอบเลย คือแบบว่ามันตรง ตรงใจเราเลยเพื่อนๆนะ ตรงโจทย์เราเลย แต่ของแม่พลอยนี่ก็ใช้แทนกันได้อยู่เพื่อนๆ สามีก็กินได้ฝรั่งก็กินได้อย่างเงี้ยจ้ะ จอยก็ใส่กะทิสองกล่องไปเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าจอยเอาหมูออกมาสองก้อนนำมาแกง เพราะว่าสับปะรดมันเยอะ ทำเยอะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกินไม่หมดจ้ะ เราสามารถเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งเอาไว้ได้เนาะ ยิ่ง ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยทุกคน ทำทีนึงทำเยอะๆ แบ่ง แบ่งเก็บในช่องแช่แข็งเอาไว้ ยามเราอยากจะกินไม่มีเวลาทำ เราก็เอาออกมากินนะจ๊ะทุกคน นี่ทำไป จอยก็ไม่ค่อยได้มานั่งกินให้ดูนะเพื่อนๆนะช่วงเนี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่อะพี่แอนดี้เขานั่งกินจอยก็ไม่กล้าถ่ายเขาหรอกเพื่อนๆ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ relax กินข้าวแบบ relax พักผ่อนของเขาเงี้ย จอยจะเอากล้องไปจี้เขาก็ไม่ได้ นอกจากว่านานๆที่เขาเดินมาชิมเงี้ยมีโอกาสก็ถ่าย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายกันเนาะอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะทุกคน ถ่ายแต่ตอนทำพอตอนกินนี่หายเงียบเลย <laughs> ไม่รู้ทำให้ใครกินใช่ไหม เอฟ ซี ก็คงจะสงสัยเนาะ ไม่ต้องสงสัยจ้ะ ทำกินกันสองคนตายายจ้ะ ถ้าลูกเต้ามาอย่างเงี้ยก็แบ่งปันให้ลูกกับเอากลับไปกิน จอยก็แบ่งให้น้องแอนเอาไปกินส่วนใหญ่ก็น้องแอน เพราะน้องไมค์เขาอยู่ลอนดอนเขาไม่ได้ขึ้นมาหาจอยบ่อยๆไง ปีละครั้งสองครั้งแค่นั้นแหละ ลูกสาวคนเล็กจะถึงจะขึ้นมาถึงจะมีเวลาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน หอมหอมพี่แอนดี้พี่แอนดี้เดินบอกว่าหูแกงอะไรหอมจังหอมจัง คือเขาเป็นคนที่ว่าชอบสับปะรดอยู่แล้วไงทุกคน เขาก็เลยแบบเดินบ่อยหน่อย ถามจอยอยู่จอยก็บอกโอ้โหก็แกงที่เธอเคยกินนั่นแหละแกงสับปะรดนะจ๊ะทุกคนวันนี้ก็จะมีหลายเมนูอยู่นะทุกคนนะ จะมีข้าวเหนียวด้วยจ้ะ
มาทีนี้จอยก็จะนึ่งข้าวจ้ะทุกคน นี่นะคะนึ่งข้าว ปิดฝาที่ฝานี่ก็ใหญ่เกินไปละ <laughs> ช่างมันเพื่อนๆนะ นะปิดพอให้มันได้แบบว่า อากาศมัน ไอมันไม่ออกมาหมดนะพูดถึง นะคะ นี่ นึ่งไปจนกว่าเขาจะสุกนั่นแหละนะสั่นเหมือนเจ้าเข้าอีกอะ มันนึ่งนี่มันชอบสั่นมันมันไม่เสมอเพื่อนๆมันเหมาะสำหรับ เอ่อบนเตาแก๊ส มันไม่เหมาะกับเตาไฟฟ้าทุกคน นะ มันก็เลยสั่น สั่นเหมือนกับผีเข้าอะเจ้าเข้าอะ
จากนั้นจอยก็จะทอดปลาหมึกกระตอยจ้ะทุกคน ปลาหมึกกระตอยจอยเอามาจากเมืองไทยนั่นแหละจ้ะทุกคนก็แบ่งทำกินเรื่อยอะจ้ะนะอยากกินก็เอามาผัดกะเพรามั่ง เอามาทอดมั่งวันนี้จอยก็จะมาทอด กินกับข้าวเหนียวจ้ะทุกคนนึกอยากอยากกินข้าวเหนียวส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของสามีจอยก็ไอ้นี่แหละจ้ะ แกงหมูสับปะรดเนาะ จอยก็จะทอดปลาช่อนทะเลด้วยจ้ะทุกคน แล้วก็จะทำส้มตำไทยอยากทานไม่ใช่เรานึกยากจริงๆเพื่อนๆ ช่วงเนี้ย บางช่วงนี้ไม่อยากกินก็ไม่กินเลยนะจอยอ่ะเป็นคนที่แบบนานๆกินทีอย่างที่เคยบอกอะจ้ะพวกส้มตำอ่ะแต่ช่วงไหนที่นึกอยากก็ ก็อยากจริงๆจ้ะทุกคนเนาะ มันอยู่บนตรงช่วงที่แบบว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยนด้วยอะทุกคนช่วงที่แบบว่าอยากกินของบางทีก็อยากกินของหวานบางทีก็อยากกินของเปรี้ยว มันช่วงประจำเดือนนั่นแหละอะพูดง่ายๆเหอะ จอยก็ทอดทอดไม่ให้มันเหนียวมากนะไม่ให้มันกรอบมากทุกคนเพราะหมึกกระตอยเจ้าเนี้ยที่จอยซื้อที่บางแสนนะเขาได้นึ่งมาแล้วจากเขานึ่งสุกแล้ว เราก็แค่มาทอดให้มันแบบว่า สุกอีกนิดนึงอ่ะเพื่อนๆจะให้กรอบเลยไม่เอาจะเคี้ยวไม่ไหว ฟันหลุดพอดี ทอดเยอะๆอ่ะจอยก็เก็บเอาไว้กินหลายๆวันเพราะว่าจอยทอดอะไรหรือทำอะไรอ่ะให้มันเหม็นบ้านทีเดียวเพื่อนๆถ้าเรามาทำบ่อยๆยิบย่อยอ่ะบ้านมันเหม็น นะเพื่อนๆนะมันเป็นบ้านเช่าด้วยไม่ใช่ว่าบ้านของตัวเองจะทำอะไรก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บางทีทอดอะไรกลิ่นเราเปิด ประตูหน้าต่างเงี้ยกลิ่นมันก็โชยออกไปข้างนอกอ่ะฝรั่งเขาเดินไปเดินมาเขาจะมองว่ากลิ่นอะไรเหม็นเน่าอะไรประมาณเนี้ยทุกคนจอยก็เลยแบบว่าเลือกที่จะทำทีนึงก็ทำ ทีละเยอะๆไอ้ของที่ทอดๆอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เราอยากจะกินตัวไหนเราก็กินเราใส่ในกล่อง Tupperware ไว้เนาะ แต่ช่วงนี้ฝรั่งเขาจะไม่ค่อยเดินหรอก ช่วงเช้าๆอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันช่วงหน้าหนาวเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวนี่ไม่ค่อยมีใครตื่นเร็วหรอกแต่ถ้าว่าช่วงหน้าร้อนดิ อู้ยจอยตื่นตีสี่ก็ตื่นตีสี่จอยตื่นตีห้าก็ตื่นตีห้าฝรั่งข้างบ้านอะ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่ถ้าอากาศติดลบเหมือนวันนี้นะ บอกเลยว่า ไม่ไม่ตื่นกันอะ <laughs> นอนกันห่มผ้าห่มผ้าห่มคลุมโปงกันมีแต่จอยนี่แหละจ้ะทุกคนที่ตื่นมาแต่เช้าทำอาหงอาหารนั่นแหละจ้ะ
เหลือแกงอ่อมจ้ะทุกคนอ่อมหวายอะใส่ไก่ป่า แล้วนี่ที่ทอดเมื่อเช้านะคะ หมึกกระตอยกับปลาช่อนทะเลข้าวเหนียวจอยก็นึ่งละเดี๋ยวจอยจะว่าจะสับละกอแล้วก็จะ ทำส้มตำนี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ กับ ข้าวเหนียวขาวผสมกันมาไว้จ้ะแล้วก็นี่แหละมา มานึ่งเมื่อเช้านี่แหละทุกคน แกงสับปะรดก็เก็บใส่ช่องแช่แข็งด้วยแล้วก็แบ่งใส่กล่องไว้ให้พี่แอนดี้กินด้วย เขากินไปรอบหนึ่งแล้วทุกคนแต่ว่าเขาจะกินอีก นะคะ มะละกอแพงๆนะเนี่ย ก็จะเอาใส่กระมังแช่น้ำ โอ้ยาก นู่นนะ พังบ้านละ พังบ้านละ เออพังเลย ว่าจะมาเปลี่ยนบ้านให้เราทำบ้านให้เราเนี่ยหลอกล่อให้เรากลับเมืองไทย ปีที่แล้ว ว่าจะมาทำบ้านให้ไม่มาทำ เสียเวลาเวลาเบืองเงินไปเมืองไทยใช่ ถ้าถ้าเขาจะทำจริงๆปีนี้ สงสัยจะได้ทนฟังหนวกหูอยู่ นะ มะละกอ ไม่รู้พันธุ์อะไรอะเพื่อนๆนะจอย จอยไม่ไม่รู้อะจอยซื้อมาจากร้านแขก นะคะ ซื้อมาจากร้านแขก ถ้าไปซื้อของไทยเราโดยตรงมันแพง ก็เลยซื้อของร้านแขกเอามาอยากกิน เห็นมีคนนู้นคนนี้โพสต์แต่รูปส้มตำช่วงคริสคริสต์มาสปีใหม่อยากกินมั่งไงทีนี้ ก็เลยลงทุนซื้อจ้ะ ลงทุนซื้อมาตำกินคนเดียวนี่แหละ แซ่บคือเก่ากินคนเดียว บางท่านก็บอกว่ากินคนเดียวมันไม่อร่อยหรอกค่ะต้องมีเพื่อนกิน สำหรับจอยอะนะ จะกินหลายคนหรือจะกินคนเดียวก็อร่อยจ้ะนะขอขอให้แค่ว่าเราตำอร่อยมันก็อร่อยเพื่อนๆมันมันไม่จำเป็นขึ้นกับปริมาณคนมากินกับเรานะนั่นแหละมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนคนที่มานั่งกินกับเรา นะคะทุกคน มันอร่อยในการคือ กินอร่อยไม่อร่อยคือมันถ้าเราตำอร่อยมันก็อร่อยมันก็หมดคือเก่า ปริมาณคนไม่สำคัญจ้ะ กินคนเดียวก็แซ่บ entertain อยู่กินเสร็จแล้วก็อยากทำไมก็ทำอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ คนเรามันไม่เหมือนกันไง บางคนต้องมีเพื่อนกินมันถึงจะแซ่บอย่างเงี้ยแต่สำหรับจอยจอยมันก็ มัน มันก็ไม่แตกต่างกันเด้ทุกคน มีคนกินด้วยไม่มีคนกินด้วยก็แซ่บคือเก่า นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนะคะทุกคน
อย่างที่จอยได้อธิบายไปนะทุกคนเนาะ การกินอาหารคนเดียวก็อร่อยเหมือนกันขอให้เราปรุงให้มันอร่อยมันก็อร่อยจ้ะ จอยก็ทานคนเดียวมาบ่อยๆนะเพื่อนๆก็อร่อยของจอยอยู่นะทุกคน นี่สับแล้วก็ประมาณนี้จ้ะวันนี้จอยจะทำส้มตำไทยจ้ะทุกคน ติดใจตั้งแต่ไปสเปนอะทุกคนรสชาติมันอร่อยมันเหมือนแบบว่าเขาตำ อ่าตามร้านที่เมืองไทยอะเพื่อนๆมันจะออกอมเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนจอยก็ตำพริกลงไปจะวิใส่หลายเม็ดอยู่ สงสัยจะเผ็ดน่าดูแหละแต่ไม่เป็นไรมันก็ต้องให้มีความเผ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นจอยก็ใส่ไอ้นี่จ้ะ น้ำซอสที่จอยทำเองอะเพื่อนๆพวกน้ำซอสอ่าตำ ตำส้มตำไทยอะเพื่อนๆก็จะมีพวกน้ำตาลปี๊บแล้วก็ เขาเรียกมะขามเปียกแล้วก็เราก็ปรุงปรุงให้มันแบบรสชาติเข้มข้นเนาะ แล้วก็มาใส่มาตำแล้วจากนั้นเราก็ใส่พวกมะนาวแล้วก็เส้นลงไปจ้ะทุกคนจอยมีกุ้งแห้งอยู่เพื่อนๆนะกุ้งแห้งกุ้งฝอยกุ้งแห้งแบบ ธรรมดาก็มีแบบฝอยๆก็มีจอยไม่ใส่เพื่อนๆกลิ่นมันจะแรง จอยก็เลยใส่แค่นี้จ้ะทุกคนถั่วฝักยาวก็ไม่มี ใส่เท่าที่มี เพราะว่าบางทีไอ้กุ้งมันจะออกเค็มอ่ะเพื่อนๆจอยกลัวมันจะเค็มเกินไปแล้วมันจะคาวจ้ะ จอยก็เลยแบบว่าตำแบบอย่างเงี้ยแล้วจ้ะมันจะแบบ รสชาติมันก็กลมกล่อมจากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงใส่เยอะใส่น้อยไม่ว่ากันเพื่อนๆใส่ไปเถอะ เนี่ยจ้ะตักใส่ถ้วยนะคะ แต่น้ำมันจะเยอะนะทุกคนนะจอยจะบอกไว้ให้จอยตักแต่ตอนออกมาก่อนนี่ เห็นไหม ส้มตำไทยได้กินสมอยากจากข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อย มีปลาหมึกมีปลาช่อนทะเลจ้ะทุกคน
มาจ้ะทุกคนมาทานข้าว ข้าวเหนียว มีช้อนอะไรกันมาตักก็ว่ากันไป ข้าวเหนียวนี่ต้องพยายามปิดกล่องเขาเดี๋ยวมันจะ แข็งไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนเพราะว่า มันเป็นข้าวข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาวนะฮะ มันก็จะทำให้แบบว่า เหนียวติดมือเร็วไม่ได้เหนียวติดนี่มันแห้งเร็วโอ้พูดไปทั่วอีกอะ มาเด้อ น้ำส้มตำ อืมอร่อยอมเปรี้ยวอมหวาน เผ็ด พอดีมะขามเปียกมันไอ้นี่เพื่อนๆมันดำมันค้ำ สีมันเลยก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่แอนดี้อยากกินเราค่อยตำให้เขาเพราะว่าเหลืออยู่มะละกอ ตำแบบไม่ใส่พริกกันนะ มาเด้อ อืม ไม่ใส่กุ้งแห้งจ้ะมันมีอยู่กุ้งแห้งกุ้งฝอยอะ เดี๋ยวไม่ใส่ จอยตำไทยไม่ค่อยได้เรื่องนะงวดนี้ได้เรื่องอยู่ทำน้ำจอยทำน้ำตำเขาเรียกอะไรน้ำตำส้มตำไทยเคี่ยวน้ำตาลกับมะขามเปียกอืมอร่อยอยู่เพื่อนๆเผ็ดอยู่มาจ้าทุกคนมันก็ตอยกินอีกคำสองคำจอยก็จะลาคลิปจ้ะทุกคนคลิปมันยาวแกงหวายขมขมขมยังกับว่ากินแกงบอระเพ็ดอะแต่ว่าเสียดายมันนะเพื่อนๆอุตส่าห์น้องเขาอุตส่าห์ให้เรามาเนาะคนชอบก็ชอบชอบนะขมขมเนี่ยจอยก็ชอบอยู่ของขมแต่อันนี้มันขมแบบมันขมติดลิ้นเลยไหมแกงหวายอะจอยไม่เคยกินหวายมาก่อนในนี้แหละที่ว่ารอบแรกที่จอยกินแล้วก็แกงอีกคำหนึ่งแล้วขอตัวเด้อโอเคจอยก็ขอตัวก่อนจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย